สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไทย Law for All นะครับ เรายังคงอยู่ที่องค์ประกอบภายในที่เป็นเจตนาอยู่นะครับ คลิปที่ผ่านมาได้อธิบายข้อที่ 2 นะครับ เจตนาโดยผลของกฎหมาย ในคลิปนี้จะอธิบายข้อที่ 3 นะครับสำคัญผิดในตัวบุคคลครับ การสำคัญผิดในตัวบุคคล หมายความว่า ผู้กระทำได้กระทำต่อบุคคล แล้วทำให้บุคคลนั้นได้รับผลร้าย โดยเข้าใจว่าผู้ได้รับผลร้ายเป็นอีกบุคคลหนึ่ง งงไหมครับ แปลนะครับ แปลเป็นไทยว่ากระทำผิดคนนั่นเองครับ เรามาดูประมวลกฎหมายอาญามาตรา 61 นะครับ บัญญัติว่าผู้ใดเจตนาจะกระทำต่อบุคคลหนึ่ง แต่ได้กระทำต่ออีกบุคคลหนึ่งโดยสำคัญผิด ผู้นั้นจะยกเอาความสำคัญผิดเป็นข้อแก้ตัวมิได้ ว่ามิได้กระทำโดยเจตนาหาได้ไม่นะครับ คือสรุปว่าถือว่ามีเจตนาในการกระทำความผิดนะครับ ลองมาดูตัวอย่างนะครับ นายดำต้องการฆ่านายฟ้านะครับ พอนี้นายเขียวเดินมา นายดำคิดว่านายเขียวเป็นนายฟ้า เลยเอาปืนยิงนายเขียว นายเขียวเสียชีวิต ลักษณะแบบนี้ก็คือการสำคัญผิดในตัวบุคคลนะครับ ซึ่งนายดำจะปฏิเสธว่าไม่มีเจตนาไม่ได้นะครับ จากตัวอย่างนี้นะครับ จะเห็นได้ว่านายดำได้มีเจตนาที่จะกระทำความผิด แต่ปรากฏว่าผลร้ายตกไปแก่บุคคลที่ 3 ก็คือนายเขียวนั่นเองครับ คลิปถัดไปจะอธิบายในข้อสุดท้ายนะครับ คือข้อที่ 4 สำคัญผิดว่ามีข้อเท็จจริง แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ